สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ผมบิวเพชรยนต์นะฮะ วันนี้ผมพามาดู D-Max เข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้สีหายากด้วยนะครับ ไม่ค่อยได้เห็น ไม่ค่อยได้พบเจอเจอสีนี้สักเท่าไหร่นะ ปกติเราจะเจอสีขาว สีดำนะครับ หรือสีบรอนซ์เงินนะครับ คันนี้นะครับเป็นสีเทาดำนะครับ หรือเทาฟ้านะฮะที่หลายๆคนเรียกกันนะครับ ก็เป็นสีที่สวยดีนะครับ ไม่ค่อยพบเห็นแล้วก็ ผมมองว่าสวยเนาะ ส่วนตัวผมชอบสีนี้นะครับคันนี้นะครับเป็น D-Max นะฮะ หนึ่งจุดเก้า แอล ครับคุณผู้ชม ได้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า เลยนะฮะ เป็นรถกระบะแคปยกสูงนะครับคุณผู้ชม ได้รถปี สิบเก้า รถใหม่ๆ แล้วก็ไมล์น้อยด้วยนะครับ ไมล์คันนี้ เก้าหมื่นหกพัน โลคุณผู้ชมนะครับ ถือว่าค่อนข้างน้อยเลย การใช้งานของเขานี่คือ ใช้งานมาน้อยมากสำหรับรถปี สิบเก้า นะครับ ก็สวยๆ แล้วก็ราคาไม่แรงนะสำหรับคันนี้ D-Max หนึ่งจุดเก้า แอล ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ราคาเราขายอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท คุณผู้ชม สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท รถกระบะแคปยกสูงราคาไม่ถึง ห้าแสน นะครับ ค่อนข้างจะโอเคเลยนะ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ รายละเอียดรอบตัวรถไปพร้อมๆกันนะว่ามีอะไรบ้างนะฮะ แต่นี้ผมแจ้งไว้ก่อนนะครับ อ่า รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะ อยู่ใน อยู่ในการ อยู่ในระหว่างปรับสภาพนะครับ เบาะคู่หน้าเนี่ยยังไม่มีนะ พอดีว่าต้องถอดไปทำสปานะครับ ทำความสะอาดฆ่าเชื้อนะฮะ จริงๆรถทุกคันเนี่ยเราทำแบบนี้หมดนะครับเดี๋ยวนี้ถ่ายให้ดูก่อนนะครับ ในเรื่องของโครงสร้างนะฮะ ผิวพรรณตัวรถด้านนอกนะครับ โครงสร้างแต่ละจุดแต่ละจุดนะฮะ ให้เห็นว่ารถเดิมขนาดไหนนะครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชม ผ่อนอยู่งวดละ แปดพัน ปลายๆนะครับ สวยงามเลยนะฮะ สำหรับไฟหน้านะครับ จะได้เป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะฮะ สำหรับ D-Max ปี สองพันสิบเก้า นะครับ โปรเจคเตอร์ bi-beam ด้วยนะ ไฟสูงไฟต่ำ อยู่ในหลอดเดียวกันนะครับไฟ Daytime Running Light นะฮะ มีด้านล่างมีติดมาให้เรียบร้อยนะครับ เป็นเป็นโฉมใหม่เนาะ แต่ยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่โฉมปัจจุบันนะครับ โฉมปัจจุบันมันจะเป็น all new หมดแล้วนะฮะ อันนี้ก็เป็นโฉมก่อนปัจจุบันนะครับ ไฟตัดหมอกในกันชนมีมาให้นะครับ พร้อมกับครอบไฟตัดหมอกโครเมียมแบบนี้เลย นะฮะ สวยงามนะครับ คันนี้เป็นเกียร์กระปุกนะครับ คุณผู้ชมลืมแจ้งไปนะครับ เป็นเกียร์กระปุกนะครับ กระจังหน้าโครเมียมสวยๆแบบนี้นะครับ สีเทาดำนะ ฝากระโปรง อ่า ดูจากผิวพรรณแล้วนะครับ ไม่มีอะไรที่จะต้อง ตำหนิติเตียนให้เห็นนะครับ ตรงนี้เราขัดสีก็จบเลยนะฮะ ไม่ต้องทำสีใหม่แล้วฝากระโปรงนะครับ กระจังหน้าก็เช่นเดียวกัน นะฮะ ดูจากเนื้องานแล้วนะครับ แนบสนิทเลย นะฮะ กระจังหน้าก็ ไม่น่ามีอะไรให้เก็บแล้วนะครับ ที่ดูจากสายตาผมนะ นะฮะ ตรงนี้ก็เดี๋ยวทางช่างก็ต้องประเมินอีกทีนึงว่าจะต้องเก็บงานตรงไหนเพิ่มเติมหรือเปล่า เดี๋ยวผมพามาดูกันคร่าวๆก่อนนะฮะ เนี่ย แก้มเดิมๆ เสียงเบาๆแบบนี้เลยนะครับ ก็สวยงามนะครับ ในราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน ได้กระบะแคปยกสูงสวยๆอย่างนี้ไปใช้งานนะครับ ปี สิบเก้า ด้วยนะ ปีใหม่ๆเลยนะครับ ล้อแม็กนะครับ หกรูนะฮะ อัลลอยปัดเงาจากโรงงานนะครับ เดิมๆเลย แม็กเดิมๆนะฮะ เบ้าโช้คซุ้มล้อต่างๆนะครับ คงสภาพเดิม นะครับรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับทางอ่าเรื่องนี้บริษัทเพชรยนต์รับประกันเองเลยนะครับคุณผู้ชมมั่นใจได้เลยนะบริษัทเพชรยนต์นะครับ อ่าบอสผมนะฮะเป็นหัวหน้าสมาคมรถมือสองด้วยนะครับไม่เอาชื่อเสียงตัวเองมาเสียเล่นๆหรอกนะครับไม่คุ้มกันนะฮะ กระจกมองข้างนะครับสีเดียวกับตัวรถนะครับมีไฟเลี้ยวติดมาให้เรียบร้อยนะฮะมือเปิดเป็นโครเมียมนะครับกุญแจเนี่ยยังเป็นกุญแจอ่ารีโมทปกติอยู่นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดู อ่ะเป็นแบบนี้นะครับดอกสำรองมีมาให้นะครับ กุญแจเป็นรีโมทปกติเป็นบิดสตาร์ทนะครับยังไม่ใช่ smart keyless นะครับสำหรับปีสิบเก้าคันนี้นะฮะ เปิดมานะครับหัวน็อตต่างๆนะครับคงสภาพเดิมนะครับจุดแต้ม mark โรงงานยังอยู่เลยเดี๋ยวโฟกัสกล้องนิดนึงโอเคนะครับไม่เคยบิดไม่เคยเลี้ยวเลยนะสวยงามนะครับคันนี้เบาะอย่างที่ผมแจ้งไปนะเบาะเราปรับสภาพอยู่นะครับ ทำสปานะฮะก็ยังไม่ได้ติดใส่เบาะมานะเดี๋ยวคันนี้ใส่เบาะเสร็จอะไรเสร็จเมื่อไหร่นะเดี๋ยวผมถ่ายดูอีกรอบนึงนะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะครับสวยเนินสวยเดิมแน่นอนนะครับดูสภาพคอนโซลคอนโซล นะฮะเนียนกริบเลย นี่หัวน็อตต่างๆนะครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน หัวน็อตไม่เคยขยับนะ หัวน็อตแก้มนะครับนี่ แต่ละจุดแต่ละจุด แผงประตู สวยเดิมนะครับสวยเดิมเดี๋ยววนพาไปดูฝั่งนู้นนะครับในเรื่องของภายในนะตอนนี้เอาดูผิวพรรณด้านนอกก่อนนะครับ เหลี่ยมสันตัวรถคมชัดนะครับ ไม่มีบุบไม่มีบุ๋มทรงกระบะเนี่ยมีตำหนิตรงนี้นิดนึง นะครับนี่มีตำหนิตรงนี้นิดนึง นะเป็นรอยลักยิ้มนิดนึงนะครับตรงนี้สีลอกนิดนึงน่าจะโดนถากอะไรมานะครับตรงนี้นะฮะมีตำหนิให้เห็นนะรถยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับผมถ่ายให้คุณผู้ชมดูอย่างบริสุทธิ์ใจเลยนะครับมีตรงไหนบอกมีให้เห็นสภาพสดๆก่อนจะปรับสภาพนะครับ อ่า สวยๆเดิมๆนะครับด้านหลังกันชนนะครับ โอเคเลยนะครับไม่มีรอยอ่าชนรอยอะไรมานะครับไฟท้ายฝั่งนี้นะครับ มีแตกนิดนึงนะครับเวลาเราขายเราก็ไม่ได้ขายสภาพนี้นะเราเปลี่ยนไฟท้ายให้นะครับเนี่ยผมเห็นก็บอกเห็นนะครับจริงๆถามว่า ถามว่าถ้าผมรอคุณผู้ชมรอให้มันทำเสร็จก่อนนะครับแล้วมาถ่ายให้คุณผู้ชมดูได้ไหมคุณผู้ชมจะได้เห็นรถสวยๆก็ได้ครับแต่ไม่สบายใจนะครับให้เห็นแบบนี้เลยนะฮะก็จะได้รู้ว่าตรงนี้มันมีแตกเดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนนะครับ อ่ะสบายใจได้ซื้อกับผมนะครับตรงไปตรงมานะครับมือเปิดโครเมียมนะครับเปิดกระบะให้ดูนะฮะ แม็กไลเนอร์นะครับอ่าได้เป็นของอะไรไม่แน่ใจนะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะครับแม็กไลเนอร์น่าจะเปลี่ยนมานะฮะก็ได้เป็นแม็กไลเนอร์ใหม่ๆแบบนี้เลยนะไม่มีรอยเจาะทะลุนะครับ เดี๋ยวล้างทำความสะอาดพวกฝุ่นออกก็เนียนกริบเลยสภาพแม็กไลเนอร์นะครับ ร่องกระบะนะครับ สวยเดิมนะครับ ไม่มีรอยชนไม่บุบไม่บิ่นอะไรทั้งนั้นนะรถปีสิบเก้านะครับหัวน็อตต่างๆเดิมๆนะหัวน็อต mark โรงงานยังอยู่เลยนะครับทั้งสองข้าง นะครับ mark โรงงานทั้งสองข้างอยู่ครบถ้วนนะฮะ นี่เลย แต่มาร์กโรงงานต่างๆเนาะอยู่ครบหมดนะครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทคุณผู้ชม ได้รถสวยๆ ไมล์แค่ เก้าหมื่นหกพัน โลไปใช้งานนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยสำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะนะฮะกำลังช่วงสงกรานต์แล้วด้วยเนาะบางทีขับกลับบ้านนะครับ ในราคาประหยัดประหยัดแบบนี้นะ ขับกับช่วงสงกรานต์นะ สบายๆเลยนะครับ ผ่อนสบายไม่แรงนะครับ เหลี่ยมสันตัวรถด้านขวาคมชัดนะครับ ไปดูภายในนะแล้วสตาร์ทเครื่องให้ดูด้วยนะครับ จากที่ผมแจ้งไปนะฮะเบาะปรับสภาพอยู่นะครับ หัวน้องหัวน็อตนะครับ เดิมๆ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะครับ รถทุกคันของบริษัทเพชรยนต์ นะฮะ ได้เห็นแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ จะได้เห็นพวกรูรูลงรูน็อตนะ นี่ นะครับ เวลาถอดเบาะ นะครับ งดงามเลยเบาะด้านหลัง โฟกัสนิดนึง โอเคนะครับ สวยสะอาดนะครับ ไม่มีฉีกขาดเลย นะครับ หลังคงหลังคา เดิมๆ โอเค ประมาณนี้ พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยหนังเดิมจากโรงงานนะครับ สวยๆนะครับ แผงประตูนะครับ และเบาะด้านล่างด้านบนเป็นสีดำนะครับ ตรงนี้เป็นหนัง นะฮะ เซ็นทรัลล็อกนะครับ มือเปิดโครเมียมนะครับ กระจกปรับขึ้นลงไฟฟ้าออโต้ได้นะ กระจกมองข้างเนี่ยยังต้องพับมืออยู่นะครับ โครงสร้างด้านประตูนะครับ ประตูเดิมๆนะฮะ ไม่มีชนหนักมานะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คเห็นกันแบบนี้เลย นี่ขนาดเป็นรถสีเทาดำซึ่งมันมองรถสีดำรถสีเทาดำเนี่ยมันจะมองเม็ดอาร์คยากนะคุณผู้ชมนี่ยังเห็นกลมๆคมๆแบบนี้เลย นะครับ เดิมๆนะ เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องให้ดูนะกุญแจบิดสตาร์ทนะครับ ผมอยู่นอกตัวรถด้วยนะครับ จะได้ได้ยินเสียงเครื่องกันชัดๆหน่อยนะครับ ลองดู ประมาณนี้เลยนะครับ ชึ่งเดียวก็ติดนะครับ หัวเกียร์นะครับ ออโต้ เออขออภัยคุณผู้ชม เกียร์ manual นะครับหก speed นะครับ หัวเกียร์ก็มีลอกมาบ้างนิดนึงนะครับ ระบบแอร์นะครับ อนาล็อกนะครับ ปรับได้สี่ระดับนะครับ เครื่องเสียงนะครับ ซี ดี เอฟ เอ็ม นะฮะ ได้หมดเลย นะครับ บลูทูธได้นะ ตัวนี้ สภาพคอนโซลสวยเดิมนะครับ เดี๋ยวเอาใบสคบออกนิดนึง เอ้ย อ่านะครับ สภาพ คอนโซลนะครับ ไม่มีเจาะทะลุอะไรทั้งสิ้น ได้รถสวยๆงามๆไปใช้นะครับ ใบสคบนะครับ เดี๋ยววางให้ดูนะครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท คุณผู้ชม หนึ่งจุดเก้า แอล ปีสิบเก้า นะครับ ผมแจ้งคุณผู้ชมตรงหมดทุกอย่าง นะฮะ เลขไมล์ เก้าหมื่นหกพัน เดี๋ยวดูหน้าปัดเลขไมล์นะครับ ราคานะครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ ผมไม่เคยขายเกินนะครับ ไม่มีบอกผ่านนะครับ ขายบริษัทให้ราคาไหนผมขายเท่านั้นนะครับ ซื้อกับผมสบายใจได้เลยนะครับ เลขไมล์ เก้าหมื่นหกพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ กิโลเมตร คุณผู้ชม นะฮะ ฝากคุณผู้ชมไปด้วยนะครับสำหรับคันนี้ไมล์น้อยด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องกันนะฮะว่าหน้าห้องเครื่องเป็นยังไงนะ ไปฟังเสียงเครื่องด้วยนะครับ โครงสร้างด้านหน้าตัวรถนะครับสภาพจะสวยจริงหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวไปเชิญรับชมกันครับ โอเคครับคุณผู้ชมไปต่อกันในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับสำหรับเครื่องยนต์นะครับ Isuzu ดี ดี ไอ นะฮะ หนึ่งจุดเก้า หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี นะครับดีเซลนะหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับสำหรับตัวนี้นะครับเครื่องยนต์นะครับเสียงเครื่องยนต์เดินนิ่มๆแบบนี้เลยนะฮะอันนี้เครื่องยนต์ดีเซลก็เดินแบบนี้นะครับรถกระบะ หนึ่งพันเก้าร้อย เนาะมันจะไม่เงียบแบบ มันจะไม่เงียบแบบรถเก๋งนะครับสภาพห้องเครื่องคือสวยสะอาดนะครับไม่มีคราบไหลเยิ้มของของเหลวนะจุดแต้ม mark โรงงานตามหัวน็อตต่างๆอยู่ครบถ้วนหมดเลย นะครับ นี่เลย สวยๆนะครับเสียงเครื่องยนต์นะครับไมล์ เก้าหมื่นหกพัน โลคุณผู้ชม นะไม่มีสำลงสำลักอะไรให้เห็นไม่มีคราบไหลเยิ้มของของเหลว นะครับสวยสมบูรณ์นะครับคานคานหม้อน้ำมาดูนะครับ หัวน็อตนะครับ mark โรงงานยังอยู่ครบถ้วนเลยนะครับตัวคานเนี่ยคานเดิมแน่นอน นะครับเนี่ยหัวน็อตหัวน็อตนะครับ เห็นไหมฮะแผ่นเพจอยู่ตรงนี้นะครับแผ่นเพจ หมุดเดิมนะครับไม่ลอกนะครับไม่ฉีกขาดนะครับ หมุดเดิมให้ดูได้เลยนะพวกเลขเพจนะครับ สวยๆงามๆนะครับหัวน็อตของแก้มนะครับไล่ไป นะครับ เดิมนะครับโครงสร้างเดิมนะครับฝากระโปรงเนี่ยมีรอยไขมานะครับฝากระโปรงเนี่ยรอยไขมานะก็ทำสีในเรื่องของพวกสะเก็ดหินนะครับของฝากระโปรงนะฮะเนี่ยแต่ซีลเดิมนะครับเอาเล็บจิกเข้านะครับซีลเดิมๆนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องซ่อมมานะฮะไม่ได้ซ่อมแน่นอนนะครับเพราะว่าซีลเดิมหมดเลยนะครับเนี่ยทั้งเส้นเลย นะครับซีลด้านบนก็เช่นเดียวกัน นะครับเอาเล็บจิกเข้าเห็นไหมฮะ ติ๊กกงติ๊กเกอร์ติดอยู่ครบถ้วน นี่เม็ดอาร์คนะครับ กลมๆคมๆแบบนี้เลยนะสวยงามเลยฝากระโปรงนะครับแผ่นกันความร้อนก็ยังสมบูรณ์ดีอยู่นะครับไม่ฉีกขาดไม่หลุดไม่ลุ่ยนะฮะ ดูโครงสร้างฝั่งนี้ นะครับ เดิมๆนะครับ เดิมๆเลยไฟหน้านะครับไทยโคยโตะนะครับเดิมแท้ นะฮะ ประมาณนี้คุณผู้ชม นะครับสำหรับ Isuzu D-Max คันนี้นะครับ หนึ่งจุดเก้า แอล ปี สองพันสิบเก้า นะครับ คุณผู้ชมได้รถปี สองพันสิบเก้า ไปใช้งานนะครับเลขไมล์ เก้าหมื่นหกพัน โลเท่านั้นคุณผู้ชมกับราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมมองว่าค่อนข้างจะคุ้มค่าคุ้มราคาที่เราจะต้องจ่ายนะครับได้รถใหม่ๆแบบนี้ไปใช้งานนะครับปีใหม่ๆด้วยนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะงงงงแงนะครับ ก็สวยๆงามๆมีหนึ่งคันนะที่อยากจะแนะนำนะครับคุณผู้ชมฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับหากชอบนะครับโทรมาได้เลยนะฮะศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ดนะครับผมบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้นะฮะก็ add ไลน์กันเข้ามาสอบถามดูนะครับเรื่องรายละเอียดการออกรถนะฮะยินดีนะครับยังไม่ชอบคันนี้ยังไม่จบคันนี้หรือยังไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับจะดูคันอื่นผมก็มีให้ดูเยอะแยะนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับซื้อขายกันแบบตรงไปตรงมาแบบนี้นะครับผมบิวเพชรยนต์เองนะครับ เบอร์โทรผมแจ้งไว้ให้แล้วนะฮะ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด นะครับเบอร์โทร add ไลน์ได้นะฮะ add ไลน์กันเข้ามาสอบถามดูก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ยังไงผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคันหน้าและจะนำหา รถกระบะนะครับ ดีๆ สวยๆ มาให้รับชมกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับกับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับ สวัสดีครับ